พากันมาเฮ็ดงานมื้อนี้ฝนก็คือได้ตกลัดทางพอดีแหมทุกคน ว่าแล้วยามฝนนี่ก็คือตกดีคักเด้เนาะ ตกแบบ 3 อาทิตย์ติดแบบบ่มีมื้อหยุดเลยแหม พอแต่เฮาพากันมาเฮ็ดงานมื้อเช้านี้ก็คือบ่ได้ถือขะยูมานำเนาะ เว้าแล้วก็คือลืมนั่นล่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าสิกลับไปเอาอยู่ห้องก็คือขี้คร้านย่างแหมบัดนี้ ก็เลยพากันแข่งฝนมาเลยเนาะ พอแต่มาฮอดหม่องเฮ็ดงานก็คือยังบ่ได้เฮ็ดงานดอกทุกคน ก็เลยได้มาหาซักหัวซะก่อนแหม แต่ว่ามื้อเช้านี้ลูกค้าก็คือว่างหลายห้องเลยแหละ แต่ตอนนี้ก็คือมีห้องออกอยู่เด้ทุกคน มีห้องออกอยู่สามสี่ห้องเนาะ แต่ว่าแค่สามสี่ห้องเฮ็ดยามใดก็ได้แบบนี้แหม ก็คือบ่ได้ฟ้าว เฮาก็เลยมาหาซักหัวซะก่อนเนาะ พอแต่ซักหัวแล้วๆ ก็สิได้ไปหาเฮ็ดห้องนั่นล่ะทุกคน แต่ว่าลูกค้าก็คือบ่ได้หลายเด้ ลูกค้ามื้อนี้ก็คือเงียบคักเลย ปกติฝนตกนี่ลูกค้าก็คือสิพากันมาหลายเนาะ แต่ว่ามื้อเช้านี้นะมีห้องว่างไป 20 ห้องพู้นแหม ว่าแล้วมีห้องว่างหลายแบบนี้ก็สิถืกใจพนักงานแบบเฮาเลยแหละเนาะ แต่ก็สิบ่ถืกใจเถ้าแก่ลาวปานใดเด้ เพราะช่วงนี้ลูกค้าลาวก็คือเงียบคักเลย แต่ก่อนถ้าเกิดว่าฝนตกแบบนี้ลูกค้าสิพากันมาหลายเด้เนาะ ช่วงนี้ฝนตกหรือว่าฝนบ่ตกก็คือมิดซีรีส์อยู่เลยแหม ว่าแล้วลูกค้าก็คือบ่รู้ว่าพากันไปไสเบิดเนาะ ว่าแล้วเฮาก็สิมาหาเป่าหัวแล้วๆ ก็สิไปหาเฮ็ดงานก่อนเนาะทุกคน เพราะเดี๋ยวเถ้าแก่เขาก็สิสงสัยแหละเนาะ ว่ามันมาเฮ็ดอยู่ห้องนี้ก็คือเข้ามาเป็น 30 นาทีแล้วก็คือบ่แล้วจักเทื่อแบบนี้แหม ว่าแล้วเฮาก็สิไปหาเฮ็ดงานให้มันแล้วก่อนเนาะทุกคน เพราะมีห้องออกแค่สามสี่ห้องหนึ่งแหม เฮ็ดงานแล้วๆ จั่งสิได้ฟ้าวเมือนอนฟังเสียงฝน